อีกแล้วเหรอพี่ พี่จะมาเล่นแมปรถบ้านเราอีกแล้วเหรอพี่ พี่ไม่เบื่อบ้างหรอ อ่า ตามที่ผมสัญญากับคนดูไว้เมื่อคลิปที่แล้ว ผมบอกว่าถ้าคลิปนั้นถึง หนึ่งหมื่น วิว ผมก็จะมาทำเกม Roblox แมปบ้านเราต่อ คลิปนั้นเนี่ยมันไป สองหมื่น วิวแล้ว อื้อหือ ผมก็ไม่คิดว่าคนจะดูเยอะขนาดนั้นไง โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาเล่นกันอีก โอ้โห ใครมันกระเด็นวะนะ โอ้โห โอ้กระเด็นโคตรสูงเลย โอเค วันนี้ก็มากับตัวละครดั้งเดิมเลย เอ้า ทำไมตัวผมมันเป็นแบบ เหมือนมันบั๊กจากการลงรถขึ้นรถ เฮ้ย เดี๋ยวนะมันเปิดฝากระโปรงได้หรอ เฮ้ย โคตรเฟี้ยว เฮ้ย เอาว่า มีระบบเปิดฝากระโปรงนี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย เล่นมาหลาย หลาย อี พี แล้ว แต่เพิ่งรู้ว่ารถมันเปิดฝากระโปรงได้ แต่มันก็จะน่า น่าจะเปิดได้แค่บางคัน โอเค คลิปที่แล้ว คลิปก่อนๆเนี่ย เราเล่นรถสิบล้อ รถ เอ่อ คอกซิ่งไปละ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่นรถแดกกันบ้าง ไอ้กระบะซิ่งแดกนะครับผม นี่เป็นไง เป็นรถกระบะที่ถอดกระบะออกนะฮะ เอาไว้แบบขับเท่ๆชิวๆ เดี๋ยวมาฟังเสียงสักหน่อย มีเสียงไหม เหมือนว่าเสียงจะไม่มี อ่ะ เดี๋ยวผมขอปิดเพลงในเกมก่อน ผมกลัวว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ โอเค ปิดเพลงไปก่อน โอ้โห รถอย่างเฟี้ยว แต่ไม่มี ไม่มีเสียง โอ้ มีควันดำด้วย แต่ผมคิดว่าอีกคันนึงน่าจะมีเสียงเราลองเสกอีกคันนึงออกมาก่อนสิ ไหนๆๆอีกคันเนี่ย โอ้โห เปิดฝากระโปรงด้วย เอาเรื่อง โอ้ ดูเครื่องยนต์ โอ้โห เครื่องอย่างสวย โอ้โห สวยมาก สวยมาก เครื่องสวยแบบ สวยจัดๆเลยเท่าที่เคยเห็นมา <laughs> พูดเวอร์เกินไปหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกกันสักหน่อย เหมือนว่าผมจะเห็นเขาไปปาร์ตี้ทำอะไรกันอยู่ตรงนั้น นี่มันไม่มีเสียงจริงนะทุกคน มันเป็นรถหรือว่าเป็นที่เกมผมวะเนี่ย หรือว่าเกมผมมันค้างไปแล้ววะ อ๋อ ยังไม่ค้างนี่ไง โอ้โห แต่ละคนนี่คือขับคอกซิ่งกันทั้งนั้นเลย แต่ผมขอขับบ้างแล้วกันนะ เปลี่ยน เปลี่ยนละ เปลี่ยนละ ไม่เอาละ ไม่ขับแลกละ ขับกระบะคอกซิ่งดีกว่า อ๋อ วัยรุ่น วัยรุ่น โห เสียงยังเหมือนครับ ไปไปไปพวกเรา ไปพวกเรา โอ้ แก๊ง แก๊งคอกซิ่งครับ นี่ฮะ แก๊งคอกซิ่ง จะวัดทางตรงกับพี่เหรอ มาเลยครับ โอ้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 ย หลบรถทีไปชนประตูบ้าน โอเค ขึ้นได้อยู่ อย่างสวย อย่างเท่ อย่างตึง โคตรตึง โคตรอันตราย แก๊ง แก๊งคอกซิ่งครับ เป็นคอกเล็กนะครับ ไม่ใช่คอกใหญ่ คอกใหญ่นั่นจะเป็นอีกคันหนึ่ง เฮ้ย จอดเท่ๆหน่อยเรา เฮ้ย พี่ พี่ พี่แกนี่จะถอยไปไหนวะเนี่ย ผมก็จะขับตามไง ประเด็น เอา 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 ตกคลอง ตกคลอง ผมไม่ช่วยเด้อ ผมไม่ช่วยเด้อ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวเราขับ อืม มีคนขับคอกใหญ่ครับ อันนี้คือคอกใหญ่ครับ อ่า แล้วไม่ไปเปิดประตูให้เขาล่ะ เปิดประตูให้เขาหน่อย เออ ใจดีหน่อย ประตูเปิดไม่ได้หรอ มันบั๊กหรือเปล่า นี่ไงไม่ได้บั๊กเนี่ย เออ เป็นไง ใจดี ผมเป็นคนใจดีครับ ลงไปเปิดประตูให้ทั้งที่ไม่ใช่ เราจะเข้าไปหรือว่าจะออกมา ผมก็อุตส่าห์เปิดให้แบบใจดีเกินไปไง เอาจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมมีน้องมาคอมเมนต์ว่ามันมีสถานที่ลับอยู่ตรงคลองน้ำ คลองน้ำตรงป้าย ป้ายไหน ผมไม่รู้ว่าตรงป้ายไหน น้องเขาบอกว่าให้ดำน้ำลงไปแล้วจะเจอ ป้ายอันนี้หรือเปล่า ไหนดูซิ อันนี้มันไม่น่าจะดำได้นะ เพราะว่าน้ำมันตื้นมาก เอาเอาเอารถเรามันขับไปไหนก่อน <laughs> รถเรามันขับไปเองครับ อะไรวะเนี่ย โอเคเสกออกมาใหม่ โอ้ย โอ้ย ขอเปลี่ยนรถดีกว่า เดี๋ยวขับเป็น โอ้ย อีซูซูตัวเก่ากึกเลยครับ อันนี้น่าจะเก่ามากๆเลยนะ สำหรับคันนี้ น่าจะรุ่นเก่ากึกเลย โอ้ย มีคนตกคลองว่ะ ตัว ตัวอะไรวะเนี่ย ดูดูดู ใส่ชุดอะไรมาเต่านินจาเหรอ อ๋อ มีคนไปเอารถไปจอดตรงเถียงนาน้อยด้วย เดี๋ยวขับไปดูหน่อย เถียงนาน้อยคอยนาง แหม โอ้โห เดี๋ยวลงไปดูหน่อยว่าในบ้านนี่มีอะไรหรือเปล่าฮะ มันเข้าไปได้หรือเปล่าก่อนประเด็น ไม่น่าจะเข้าไปได้นะ น่าจะเป็นแค่โมเดลบ้าน นี่ไง เข้าไม่ได้ คลิกตรงประตูก็ ประตูไม่เปิดให้ โอเค ขึ้นรถเราดีกว่า ไป เดี๋ยวเราจะ เออเป็นคนขับสิ เอารถ เอารถลงทุ่งนา นี่ <laughs> ป่าข้าวใครไม่รู้นะ อุ้ย มี มีการแข่งขันรถ กระบะตรงนี้ โอเค ขอแข่งด้วยหน่อย มามามา อยากแข่งด้วย ใครตึง ใครตึงมาได้เลยครับ ใครตึงมาเข้าเส้นลายได้เลย โอ้ มีเก้าอี้คนดูด้วย แต่ไม่มีคนดูสักคน โอ้โห มันตึง มันจัดเสเหลือเกิน <laughs> โอ้ มามามา มีใครจะแข่งหรือเปล่า มันต้องกดไฟเหรอ มันคลิกไฟ คลิกตรงไฟได้ไหม ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ อันนี้คือเป็นแค่ไฟหลอกหรือเปล่า มามามา ใครจะวัด ใครจะวัด แข่งได้กลางทุ่งนานะครับผม <laughs> ใครทำหาทำวะเนี่ย นี่เร่งเครื่องรอแล้ว โอ้ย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  ควันดำด้วย ไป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  โอ้ย ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว กับอิซูซุ โอ้ย โดนเบียด เอา เอา จะเบียดจะเอาเหรอ จะเอาเหรอ ฮะ เก๋าเหรอ คิดว่าเก๋านักหรอ มาได้นะ เจอได้นะ เจอได้นะ ยกล้อขึ้นไป ไม่เอาดีกว่า ไม่ไปไล่เขาดีกว่าครับ <laughs> นะครับเล่นของเราดีกว่า ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาโอ้แล้วใครเอาคอกมาจอดไว้ตรงนี้เนี่ย ไม่รู้ว่ารถใครน่าจะเป็นรถคนนั้นนะครับเขาไม่รู้ว่าเขาจอดแล้วก็เดินไปทำไมคนเดียว เอ้ยเฮ้ยเหมือนอันนี้เหมือนจะเจออะไรสักอย่างหนึ่งดูดิ มันมันมันน่าจะเป็นหุ่น หุ่นที่ อี พี ที่แล้วเราไปเจออยู่ในสระน้ำแต่คลิปนี้เนี่ยมาอยู่ในทุ่งนาแล้ว ไม่รู้ว่าใครเป็นคนขนมาแล้วขนมาได้ยังไงก่อน เพราะว่ามันหยิบไม่ได้เนี่ย เอ้ยไหนลองเปิดฝากระโปรงดูหน่อยสิเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ครับ คันนี้เปิดไม่ได้ มันเปิดได้เป็นบางคัน ซึ่งคันนี้เปิดไม่ได้ ไปเป็นคนขับ โอ้ยควันดำด้วยเป็นไง รถพี่มันต้องควันดำน้องโอ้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 มีผู้สาวอ่ะ มีผู้สาว ผู้สาวขับซิตี้ว่ะ ใช่ไหมใช่ซิตี้ไหมฮอนด้าอะไร อ๋อโตโยต้ายาริสมันจะไปซิตี้เฉย โอ้ยเบิ้ลเครื่องเบิ้ลเบิ้ลควันดำใส่ <laughs> เบิ้ลควันดำใส่ครับ เอา เอาร้อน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  ควันมันไม่ออกอะควันมันไม่ออก โอเค เดี๋ยวเรามาลองวิ่งทางตรงเล่นกันสักหน่อยละกัน นี่ทางตรง มาดูว่าคันนี้จะวิ่งได้ความเร็วเท่าไหร่ครับสำหรับ Isuzu D-Max ปีเก่ากึกฮะ ไป ไปแล้วความเร็วโอ้เป็นไม่ใช่ไม่ใช่กิโลเมตรนะครับ เป็นไมล์ โอ้ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ อู้ถ้าแปลงเป็นไมล์นี่ก็น่าจะเกือบสามร้อยได้เออไม่ใช่ถ้าถ้าเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรนะครับผมเกือบสามร้อยเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้มันโหดจัดเอาเรื่องจัดจัดโอ้คอกซิ่งดิฟว่ะ <laughs> คอกซิ่งดิฟได้เว้ย แล้วเราเปลี่ยนรถเล่นกันสักหน่อยละกันรถคันนี้เบื่อแล้วเราเปลี่ยนไปขับคันอื่นบ้าง มอเตอร์ไซค์ก็ได้เล่นแล้วนะฮะเอ้ยคันนี้เรายังไม่เคยเล่นเลยฮะ อันนี้มัน โตโยต้า Fortuner หรือเปล่า ใช่ Fortuner ไหมข้างหลังมันเขียนว่า Legender Toyota Legender มันน่าจะเป็น Fortuner นั่นแหละเอา ขึ้นไม่ได้ขับไม่ได้ ขับได้ไหมคันนี้ เอา ขับไม่ได้ครับ ตัวละครมันบั๊กครับผมต้องรีเซ็ตตัวละครใหม่ กด re chapter ไปเลย ป้าบแล้วก็ตายลบรถเลยอย่าลืมลบรถ เกิดใหม่น่าจะน่าจะได้ไปเกิดอยู่ในฟาร์มนั่นไงว่าละโอ้โหคนเล่นเพียบเลยทุกคนครับดูดิ แบบนี้เนี่ยตั้งแต่ผมเข้ามาเล่นเนี่ยก็มีน้องๆหลายๆคนที่เข้ามาเล่นกันเยอะขึ้นนะครับผมแล้วใครมึงเอารถ <laughs> ใครเอารถมาไต่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทางของรถนะเนี่ย เอาจริงดิ เนี่ยพี่แกจะเอาขึ้นใช่จนได้เลยดูดูดู เนี่ยไม่ขึ้นแล้วเหรอ โอ้โหโอ้โหจะเอาจนได้เลยหรือไงวะเนี่ย ไปไปคงไปแค้นอะไรมาเนี่ยไปแค้น เกะอะไรตรงนี้ เอาละเบิร์นเครื่องมาอย่างแรงฮะจังหวะนี้ลงคลองอ้าวไม่ลงเลย <laughs> โอเค นะฮะเดี๋ยวเราเสกรถของเราออกมาเล่นดีกว่าอ่ามีคันไหนบ้างที่เรายังไม่เคยเล่น เฮ้ยเอ้าเดี๋ยวนะทำไมมันเป็นคันนี้อ่ะผมไม่ได้ใส่คันนี้สักหน่อย ผมใส่คันสีเขียวแต่ คิดว่ามันน่าจะเป็นที่รูปภาพหรือเปล่า นี่ไง รูปภาพน่าจะบั๊กครับอันนี้ล้อเดิมครับ อีกคันนึงนี่ล้อแต่งเห็นไหม มันคันเดียวกันกับคันที่เราขับไปเมื่อกี้ รถก็ไม่ได้มีเยอะมากมายนะครับผมนะก็มีประมาณนี้ที่เราเคยเล่น อ่ะคันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมนี้เลย เฮ้ยคันนี้ยังไม่เคยเล่น อ่าลองขับดูหน่อยสิแรงหรือเปล่าคันนี้ ขับฝั่งฝั่งขวาไม่ใช่หรอ เฮ้ยพวงมาลัยซ้าย ไอ้เดี๋ยวพวงมาลัยซ้ายเอาถามจริง แต่มันมีเสียงอยู่ถือว่าจวดจ้าดอยู่ อ่าเดี๋ยวเราจะขับไปฝั่งทางนี้แล้วกัน ขับไปฝั่งทางนี้เพื่อรับ ไม่มีอะไรนะตรงนี้ ลิฟต์ได้โอ้กระบะซิ่งลิฟต์ได้อยู่ แล้วเราก็จะขับออกไปที่ถนน อันนี้มันคืออะไรเนี่ยผมเห็นมันมันเหมือนมันมันจะบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ลับน้องเขาบอกว่ามันอยู่ตรงป้ายนะป้ายแล้วก็มุดลงไปในน้ำแล้วมันป้ายไหนก่อนประเด็น บ่อไหนต้องบอกว่าบ่อไหนดีกว่าบ่อนี้หรือเปล่า ดูสิ ไม่ใช่นะครับผมไม่มีครับ บ่อนี้ไม่มีครับมีแต่เสาไม้ น้องเขาบอกว่ามันจะมีแค่สปริงโง่ๆอันหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นจุดลับ สระนี้ไม่มีอะไรเลยขอลองดูสระนี้หน่อยสิ สระนี้ก็ ไม่มีอะไรเดี๋ยวลบรถลบรถเราออกไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ ว่ายน้ำหาสปริง คิดว่ามองแค่นี้มันก็น่าจะเห็นแล้วปะถ้ามันจะเจอ สระนี้ก็ไม่น่าจะมีเดี๋ยวลองลองมาดูสระนี้สิ สระนี้เป็นสระที่ใหญ่ที่สุดไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้สระนี้คือเกลี้ยงเลยไม่เห็นมีอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนสระหน่อยมีมีอีกไหม มีสระอีกไหมหรือว่ามันจะอยู่ตรงคลองน้ำตรงนู้น อืมมีสระตรงไหนอีกบ้าง สระตรงนู้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องขับรถไป เดี๋ยวขอใส่รถออกมาเอา อ่าโตโยต้า โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์นะครับผม <laughs> โตโยต้าตัวเก่ากึกเลยขับฝั่งไหนขวาโอเคมีเสียงด้วยอุ้ยแจ่มเลย โอ้ยโอ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับ ผมมองไม่เห็น เดี๋ยวเราจะไปมุดน้ำฝั่งนี้ดู ฝั่งนี้นี่มีสระน้ำหรือเปล่า ฝั่งนี้นี่ไม่มีสระน้ำเลย มีแค่คลองน้ำโอ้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  โอ้วัยรุ่นอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยจะวิ่งมาหาผมทำไม อ่าเรารู้จักกันไหม รู้จักกันบ้าอ๋อเขาเสกรถของเขานะครับ ผมไม่เกี่ยวกับเรา หรือว่าเขาจะจำผมได้ไง หรือว่าเป็นคลองน้ำตรงนี้หรือเปล่าเอ้ยสระนี้สระนี้ ลองไปดูสระนี้หน่อยสิ แต่น้องเขาบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในในสระน้ำมันอยู่ในคลองอ๋อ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  <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่สระน้ำตรงนี้สุดแมปแล้ว โอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้ว โอ้ มีคนเอาคอกมาจอดตรงนี้ ถอยไปจอดข้างๆเรารอหน่อย เอาว่าเอาเรื่องตึงจะจัดเอาจะไปไหน โอ้ว่าจะจอดถ่ายรูปแอคสักหน่อย ไปจอดถ่ายตรงนี้ก็ได้วะ ตรงนี้คนเยอะดี โอ้สายหมอบก็มาครับ มาทั้งซิ่งมาทั้งหมอบ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยมันชนไอ้น้อง หลบไอ้พี่หน่อย เอาเอาเอาออกไม่ได้แล้วทีเนี้ย ออกไม่ได้ก็เดินหน้า เดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ เอาว่า เอาว่า มา มาครับผมมาครับ นับเลย นับเลย นับเลยฮะ โอ้ย ต่อยเขาออกก่อน ต่อยเขาออกก่อน อ้าว เรียบร้อย โดนแซงแบบนี้ <laughs> อ่า ใครบอกตกคลองก่อนล่ะ ใครบอกตกคลอง ตรงนี้ขึ้นได้ไหมอู้ได้ว่ะ วีโก้มันแรงว่ะ วีโก้มันเอาเรื่องจะจัดเลย อือหือ สุดจัดสุดเกิน เอ้ย อิซูซุคันนี้จะแข่งว่ะ มามาได้จัดได้นะ จัดได้นะ จัดได้นะ มามามาใครจะแข่งมาใหม่ มาใหม่ เขาเส้นรอเลยฮะ จังหวะนี้ฮะ รอให้คนมาแข่งครับ ไม่มีใครมาแข่งเลยอ่ะ แต่พอ พอจะแข่งก็ไม่มีคนมาแข่งด้วย แล้วเราขับกลับไปฝั่งนั้นดีกว่า เฮ้ย เหมือนว่าผมจะเห็นอะไร มันคืออะไรคลองตรงนี้ มีคนเอารถมาลงคลองด้วย <laughs> มีคนเอารถมาลงคลองด้วยเหรอ ไม่มีอะไรทำกันหรือไงวะเนี่ย ดิฟครับ ดิฟ โอ้ชูดออกมา โอ้ย ชน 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 นี่ นี่ เบียด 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 แรงเบ้า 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 โอ้โห ตกสระน้ำเลย เอ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห จัมป์ ซุปเปอร์จัมป์ ทำไมมันจัมป์สูงจัง เกิดอะไรขึ้น อู้กระโดดโคตรสูง แต่ เอ้ย ตรงนี้มันมีคลองว่ะ เฮ้ย ตรงนี้ทำไมมัน มันว่ายน้ำได้ เดี๋ยว อาจจะมีที่ลับอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้มันว่าย เอ้ย นี่ไง เมื่อกี้มันว่ายน้ำได้ครับ แต่ไม่เห็นมีสปริงเลย น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย ดูดิ มันว่ายน้ำ กระราบน้ำ มันกระราบน้ำงามๆ <laughs> ไหนไม่เห็นมีสปริงเลย ผมหาแล้ว ไม่มีจริงๆ โอเค ไม่มีก็ช่างมัน โอเคครับทุกคนก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ อุ๊ย เดี๋ยวนะมันเปิดไฟได้เหรอ เฮ้ย อย่างเฟี้ยว มันเปิดไฟไงวะเนี่ย อย่างตึง อย่างตึง อย่างเฟี้ยวอะน้อง โอเคครับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกัน ถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่น วิว เดี๋ยวมาทำต่ออีกแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าถึงก็จะมาทำอีกนะครับผม